ตัวนี้คือราคาค่อนข้างโอเคชอบเรา
ขยขยายได้ปะ
เย้เธอมาทำอย่างนี้
อ่า อะไรอ่ะ ทำอะไร นี่
คือถามมาถามเพิ่มได้
นี่มีมีมีที่ เนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่พัดลมใช่ไหม
ครัวเนี่ยเป็นจุดที่เราลงทุนเยอะมากแต่เราไม่ได้ทำเลย
เพราะว่าเธอไม่ทำ
เนี่ยค่ะเราก็ได้เป็นเธอคะไปกี้ขี้ แม่เขาก็จะบอกว่าตรงเนี้ยจริงๆอ่ะคือค่อนข้างเป็นทางสามแพร่งคือชนคือมีคนมาซื้อหลังเนี้ยเยอะมากแต่ว่าสุดท้ายก็คือไม่ได้บ้านหลังนี้ไป สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง natty ห้า จี นะคะก็วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่บ้านซึ่งยังไม่บอกว่าเป็นบ้านใครนะคะเอาเอาวันนี้เรามาทำ hometour นะคะอันนี้ก็คือบ้านนะคะ จริงๆมีคนรออยู่ข้างในแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปเจอเอาตรงนี้ก่อนตรงนี้นะคะก็คือเป็นที่โครงการเขาทำให้นะคะซึ่งเตี่ยเลือกพื้นแบบนี้คือมันจะมีความเป็นแบบหิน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 หน่อยให้เป็น feel แบบญี่ปุ่นนี่แล้วก็ข้างบนนะคะคือเตี่ยต่อเติมหลังคาออกมานะคะโดยที่ทำเป็นสีแบบน้ำตาลแบบนี้แล้วก็ติดเป็นไฟพยายามเลือกที่จะทำเป็นโทนครีมครีมน้ำตาลน้ำตาลเพื่อที่จะแบบไม่เหมือนหลังอื่น <laughs> นั่นเองในส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นสวนที่เราก็คือให้คนมาทำโดยที่น้องคนนี้ก็ได้ไว้อะไรให้ทุกคนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราพยายามจะใช้เป็นต้นที่มันดูเป็นแบบญี่ปุ่นส่วนของทางเนี้ยคือตี้ปลูกเป็นพวกผักสวนครัวเผื่อแบบทำกับข้าวแต่ถามว่าทำไหม <laughs> ทำอยู่ส่วนตรงนี้ก็คือเอามากั้นตรงตรงทางรั้วให้มันเป็นแบบเรียงกันแบบนี้นะคะแต่ต้นก็คือไม่ได้เลือกสูงมากมันจะกลางๆหน่อยแล้วก็บ้านนี้เนี่ยเป็นบ้านที่แบบว่าเราจ้างค่อนข้างแบบหลายๆเจ้ามารวมกันนะแต่ละเจ้าก็จะไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเจ้าที่ทำสวนก็จะเป็นสวนไปเลย ทีนี้ข้างในมีคนรออยู่ค่ะเดี๋ยวเราไปเจอเขากันนะคะ พร้อมไหมคะทุกคนหนึ่งสองสามวิวค่ะ จ้าเอ๋ เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าจริงๆบ้านนี้เป็นบ้านใครอ่าบ้านใครคะ
บ้านเขาไง
บ้านลี่นะคะอ่ามาเริ่มที่มุมนี้บอกซิมุมนี้คือมุมอะไร
เออ นั่งเล่น
ไม่เห็นนั่งเลย
นั่งเล่น
อาเจพรีเซนเตอร์เราหนึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นโซนรับแขกนะคะเป็นโซนนั่งเล่นทางบ้านอะที่เราลงทุนเยอะที่สุดเนี่ยก็คือพื้นเขาบอกว่าพื้นนะคะเป็นเหมือนพื้นอ๋อ เอส พี ซี แบบคลิกล็อกซึ่งเราเลือกเป็นลายก้างปลาคนที่เลือกลายก้างปลาจริงๆอะคือลี่ต้องถามลี่ว่าทำไมถึงเลือกลายก้างปลา
เธอบอกสวยไง
แล้วเธอไม่คิดว่ามันสวยเหรอ
ก็สวยดีก็มีสองลายตอนแรกเป็นลายไม้ธรรมดากับลายก้างปลา
เออแต่สุดท้ายคือ finally เราก็มาเลือกลายก้างปลา
แต่ก้างปลาแพงกว่า
ใช่ก้างปลาแพงกว่าแล้วก็ ที่เป็นไฮไลท์ที่เวลาที่คนมาเราก็จะถามเยอะมากๆเลยก็คือโซฟาตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือเราได้มาจากร้าน Best Studio by Nara เนาะความน่ารักของเขาอ่ะคือทุกคนสังเกตตรงนี้ไหมตรงนี้นะคะ คือเขาจะทำเป็นแบบทรงอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้เป็นกลมๆแล้วก็จะไม่ได้เหลี่ยมซะทีเดียวที่รู้สึกว่ามันมีความเกาหลีมากๆ แล้วก็สิ่งที่คนรู้สึกว่าแบบมันน่ารักมากๆ นอกจากดีไซน์ก็คือเรื่องของการดึง bed เดี๋ยวจะดึงโชว์นะคะว่า bed เนี่ยดึงยังไง เออ นี่คือเวลาที่เราอยู่กันหลายคนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะดึง bed ออกมาได้นะคะแล้วก็แบบนอนดูหนังกันได้เลย ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นหนังเทียม พี ยู นะคะ คือร้านเขาก็บอกว่ามันกันน้ำกันฝุ่นค่อนข้างทนทานมากๆตี้ก็เลยเลือกเป็นตัวนี้คือดีมากๆ เดี๋ยวจะให้ลี่ไปพูดถึงเรื่องของทีวี เพราะว่าจริงๆทีวีเนี่ยลี่เป็นคนเลือก
ก็ทีวีก็ซื้อมาในขนาด ห้าสิบห้า นิ้ว
อืม
ช่วงที่ซื้อมันเป็นช่วงโปรโมชั่นด้วย
ค่ะ
เขาก็แถม soundbar มาด้วยตัวท็อปสุดของณเวลานั้นก็ซื้อมาราคาประมาณ
อืม
สี่หมื่นเจ็ดพัน แพงแพงมาก
<laughs> แต่เมื่อกี้ช็อตที่พูดยืนแนะนำอ่ะเหมือนพนักงานเลย
ในขนาด ห้าสิบห้า นิ้ว
อืม
ช่วงที่ซื้อมันเป็นช่วงโปรโมชั่นด้วยเขาก็แถม
ค่ะ
soundbar มาด้วยตัวท็อปสุดของณเวลานั้นก็ซื้อมาราคาประมาณ
อืม
สี่หมื่นเจ็ด
โอ้
พัน
ร้านเลยเอ้ยจริงๆแล้วเธอมานี่สิ่งหนึ่งที่เราชอบมากๆตอนที่เรามาดูบ้านตัวอย่างจำได้ปะ
อืม
คือเราอะชอบหลืบที่มันเดินเข้าไปแล้วแบบตรงเนี้ยจะเป็นห้องน้ำที่เป็นแบบจุดอับมุมแล้วตรงเนี้ยคือเป็นห้องเก็บของเดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำตรงนี้เนี่ยโครงการเขาก็ทำเป็นแบบมีกั้นส่วนเปียกส่วนแห้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อนข้าง happy นี่เอาตุ๊กตุ่นตุ๊กตาคิ้วๆมาวางให้มันน่ารักน่ารักส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของนะจ๊ะไป
มีของไหม
มีจ้ะเยอะด้วย เปิดไม่น่ารอดนี่พรีเซนเตอร์โต๊ะกินข้าวไหมเนี่ย แต่เรายังไม่พูดถึงโต๊ะกินข้าว พูดถึงตรงนี้ก่อน อันนี้ถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนคลับตี้กับลี่นะคะ ก็จะเห็นว่านี้เป็นของขวัญวันเกิดเนาะที่ตี้ทำให้ลี่นะคะ ส่วนตรงนี้เราก็ซื้อของจากช้อปปิ้ง Shopee มามาวางอะไรอย่างเงี้ยชั้นวางทีวีเนี่ยถ้าทุกคนสังเกตอะคือมันจะเข้าเซตกับโต๊ะกินข้าวแล้วก็เข้าเซตกับตรงนี้ ซึ่งตรงเนี้ยจริงๆตอนแรกอะความตั้งใจคืออุ้ยเดี๋ยวเราจะวางเป็นเครื่องทำกาแฟ เราจะวางเป็นแบบว่าไมโครเวฟไปไปมาเริ่มมาจากต้นคริสต์มาสก่อน อันนี้คือพี่บี้เดอะสกาส่งมาให้นะคะ วันคริสต์มาสน่ารักมากสักพักไมโครเวฟก็เริ่มไม่มา เครื่องทำกาแฟอ๋อไม่วาง สุดท้ายเราก็เลยซื้อมาเป็นแบบเป็นที่วางไว้ตกแต่งบ้านไปเลยโต๊ะทำไมถึงเลือกโต๊ะตัวนี้คะ
สวยดี
ตัวนี้คือราคาค่อนข้างโอเค แล้วก็เป็นไม้ชอบ
ขยายได้ปะ
เอ้ยขยายได้เธอขยายดินี่เธอมาทำอย่างนี้
อ่า อะไรอะ ทำอะไร
อันนี้คือบ้านเราใช่ไหม
มาแล้ว
<laughs>
อ่ะมูลี่ทำไมเธอถึงเลือกสีนี้
จริงแล้วเลือกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเข้มมั้ง
ใช่
แล้วพอมาดูดีมันดูแก่เนาะแล้วก็คนรอบตัวก็เลยแบบแนะนำให้ใช้แบบเออเป็นสีโทนสีขาวก็เลยลอง
เออ ส่วนม่านเนี่ยทับใจม่านมาก ม่านเนี่ยคือจะเป็นม่านทึบแสง ทึบแสงทั้งหลังยกเว้นห้องหนึ่งห้องที่ต้องใช้แสง ก็คือห้องสตูแต่เดี๋ยวค่อยพาไปดูนะคะ อ่ะไปเธอพาไปดูครัว อันนี้ก็คือครัวของเรา ซึ่งอันนี้เราต่อเติมเนาะ
ใช่
จริงๆตอนแรกหลังบ้านตรงนี้มันเป็นอะไรเธอ
ก็เป็นลานซักล้างโล่งๆเลยไม่มีอะไรเลย
เออ ใช่ เราต่อเติมไปประมาณเท่าไหร่ ที่เราตั้งงบไว้อะ
ถ้าเป็นครัวทั้งหมดที่คิดไว้ก็ไม่เกินสองแสนเกิน
เราเกินมะ
ไม่เกินไม่เกิน
ตรงเนี้ยเราจะใช้เป็นครัวปูน ก็คือเป็นโครงการเนี่ยทำให้ แต่ว่าพวกลายหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเลือกเอง ส่วนตรงเนี้ยเราเลือกเป็นเอ่อ
กระเบื้องกันน้ำ
อืม
กันปลวกใช่ป่าวะกันปลวกด้วยป่าวะ
แล้วส่วนตรงเนี้ยคือเราเลือกเอ่อพวกตู้นะคะ เป็นของคิง แม่บอกว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นเอ่อวัสดุที่เป็นอย่างเงี้ยคือมันจะกันน้ำ
กันปลวก
ก็คือทั้งทุกอย่างกันน้ำกันปลวก ต้องบอกเลยนะคะว่าครัวเนี่ยเป็นจุดที่เราลงทุนเยอะมาก แต่เราไม่ได้ทำเลย
เพราะว่าเธอไม่ทำพวกนี้ก็สั่งมาจาก Shopee หมดเลยอันนี้ก็มาจาก Shopee เนาะ
ก๊อกนงก๊อกน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือเราได้จาก Shopee หมดเลย อันนี้เป็นเครื่องกรองน้ำปกติแล้วก็ไมโครเวฟ ไมโครเวฟเนี่ยเราเลือกของ Electrolux เพราะว่าราคาดีค่ะ ในส่วนของตู้เย็นอันเนี้ยเป็นของ Toshiba เป็น side by side
ฝั่งนี้เป็นช่อง freeze ฝั่งนี้แช่ของปกติ
อ่ะเปิดให้ดู ตู้เย็นเนี่ยบอกเลยนะคะว่ามีความเป็นระเบียบเรียบร้อย และอันนี้ก็เป็น freeze นะคะครัวคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งถ้าสมมติว่าใครแบบเอ้ยอยากรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือถามมาถามเพิ่มได้
นี่ มีมีมี เนี่ย ก็พัดลมครับสั่งมาจาก Shopee
อืม
ก็เอาไว้ติดตอนทำอาหารอะไรเงี้ยจะได้ไม่ร้อนเนาะตอนแรกก็จะติดแอร์แต่ก็เปลืองไปก็เลยพัดลมแทนแทน
ใช่ ไม่หรอกมันเกินงบเกินงบ คนน่าจะอยากรู้ว่าแบบเอ้ยอย่างพวกครัว หรือว่าแบบบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราเอา reference มาจากไหน ต้องบอกว่าจริงๆแล้ว reference อะแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์อะมาจากในหัวตี้ด้วย แล้วก็ร้อยเปอร์เซ็นต์มาจาก Pinterest รวมกันเป็นสองร้อยเปอร์เซ็นต์
ของเรามีสักเปอร์เซ็นต์ไหม
มีมีมีครับมี
ตรงไหน
ตู้เย็นเขาเลือกเขาจำได้
ส่วนห้องนี้นะคะเป็นห้องที่จริงๆแล้วตอนแรกเราจะทำเป็นห้อง steam สุดท้ายแล้วห้อง steam เป็นห้อง steam บวกหมานะคะอ่ะพาเข้าไปดูแต่มันอาจจะยังไม่ได้แบบเรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นเนี่ยค่ะเราก็ได้เป็นเธอคะไปกี้ขี้ ห้องเนี้ยขอบอกเลยมันอาจจะยังไม่ค่อยเรียบร้อยมากอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบเรายังหาจุดลงตัวของห้องนี้ยังไม่ได้ อย่างเปียโนอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะวางไว้ไหนเราก็วางเนี่ยอุ้ยจริงๆตี้แบบ proudly present พรมมากเลยนะพรมเนี้ยตี้ได้มาจาก Shopee ในราคาที่แบบน่ารักมากจำได้ว่าไม่ถึงสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมาถึงวันแรกอะบอกเลยว่าตื่นเต้นมากเพราะหมาฉี่ใส่เลย จากนั้นจุดนี้นะคะก็เป็นจุดที่เราจะต้องห้ามไม่ให้มันฉี่ตลอดแต่มันก็ฉี่อยู่ดี ห้ามฉี่เข้าใจไหมนี่พรมลูกไปเดี๋ยวเราพาเดินขึ้นชั้นสอง นี่อันนี้เป็นช่อดอกไม้นะคะ ตอนที่ลี่ได้แชมป์ได้แชมป์โลก เอ ไอ ซี แต่ถามว่าทำไมต้องวางไว้ตรงนี้ไม่ได้สวยอะไรหรอกคือมันไม่มี ที่ เริ่มแรกเลยให้ดูห้องนอนแขกก่อน คือเวลาใครมาใครไปอะไรอย่างเงี้ย เราบอกว่าอยากจะทำห้องห้องหนึ่งที่มันโล่งๆอ่ะ ไว้รับแขก ซึ่งจริงๆอ่ะมันจะมีที่นอนนะคะที่เก็บอยู่ในตู้ เวลาที่แขกมาเนี่ยก็คือแขกสามารถปูนอนได้เลยผ้าม่านของห้องเนี้ยจะต่างจากห้องอื่น ตัวเนี้ยจะเป็นแบบสีเทาๆขาวๆหน่อย ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน มาถึง กริ๊ง อันนี้นะคะคือห้องสตูดิโอของตี้เอง มีเตาผิงปลอม เตาผิงเนี่ยได้มาจากร้าน Nordic underscore deck เป็นร้านที่แบบเขาดังในเรื่องของการทำเตาผิงมากๆ คือส่วนใหญ่อินฟลูเอนเซอร์ก็คือจะใช้เตาผิงร้านนี้ เพราะว่ามีความแข็งแรงทนทาน แล้วก็คือเวลาเขาทำอ่ะเขาแบบเหมือนทำใหม่ให้เราเลย ซึ่งจริงแล้วในอนาคตเนี่ยห้องสตูอาจจะมีอะไรเยอะกว่านี้ ในวันที่เรามีตังค์แล้วก็ส่วนตรงนี้เป็นกระจกนะคะที่ตี้ซื้อมาจากใน ไอ จี เหมือนกัน ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะประมาณ สองพัน กว่าๆส่วนผ้าม่านของห้องนี้เนี่ยคือถ้าทุกคนสังเกตตี้ไม่มีผ้าม่านทึบในห้องนี้เลย จริงๆจะบอกว่าเราได้ผ้าม่านในราคาที่ดีมากเลยนะทั้งหลังละหมื่นแปดทุกคนผ้าม่านอะทั้งหลังนะย้ำว่าทั้งหลัง ส่วนตรงนี้นะคะก็คือเป็นโซฟา มันไม่เรียกว่าโซฟา มันเรียกว่าเหมือนเบาะนั่งมากกว่า มันเป็นเบาะนั่งของแม่ตี้นะคะ ที่เอาจริงคือตี้จิกแม่มาอีกทีนึงนะคะ
เธอแก้ผมมา
อ่ะไปดิ
น่าจะดอกไม้นะ
สั่งอะไรดอกไม้เหรอ
อะไร
เธอเอาซื้อให้เขาจริงเหรอ และนี่คือห้องนอนของลี่ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นห้องนอนใหญ่ของบ้านนี้ก็เป็นห้องนอนผมเองจริงๆสีห้องตอนแรกมันเป็นสีครีมเหมือนห้องอื่นแหละแต่ผมมาทาใหม่เป็นสีเทาควันบุหรี่จริงๆอยากได้สีดำนะแต่เห็นเธอบอกว่าสีเทาสวยกว่าก็เลยใช้สีเทานะแต่งเป็นผ้าม่านดำอะไรก็จะดำๆไปหน่อยอันนี้ก็เป็นชั้นวางทีวีไว้เก็บของเฉยๆนะก็ของก็จะเยอะหน่อย
อืม เตียงนี่ของอะไรวะ เอส บี ป่ะ
ใช่ของ เอ บี Design Square ซื้อเป็นชุดกะอันนี้นี่อันนี้ก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งเอาไว้วางของของเธอเนาะ
อืมประมาณเท่าไหร่วะเธอ
เซตหนึ่งสองหมื่นรวมรวมอันนี้ด้วยไอ้ชั้นวางทีวีด้วยแล้วก็
แต่ว่า แต่ว่าในเซ็ตมีตู้เสื้อผ้าด้วยใช่ไหม
มีมีอะไรอยู่ในห้องนู้นเนี่ยแล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่ภูมิใจที่สุด
ค่ะ อืมเพราะว่าแพง
ก็ทางบ้านก็คือมีบิวตรงนี้จุดเดียวคือเป็นตู้เสื้อผ้าบิวก็ราคาก็เกือบห้าหมื่นเฉพาะอย่างเดียวนะเป็นกระจกบานสไลด์สีดำนะก็เปิดชนกันได้หมดเลยแล้วก็ข้างในตู้ก็เปิดไฟได้
จริงๆตอนแรกอะเราอะตั้งใจความตั้งใจนะอุ้ยอยากบิวไปหมดเลยด้านล่างก็จะบิวตรงนู้นก็จะบิวตรงนี้ก็จะบิวไปไปมามาเธอเขามันเกินงบว่ะ
อ่า
อันนี้ก็คือห้องน้ำของ
<laughs>
Master Bedroom ซึ่งจะใหญ่กว่าตัวห้องน้ำชั้นสองที่เป็นห้องของแขกเราก็ติดกระจกบานสไลด์นะคะแล้วก็มีส่วนแยกส่วนเปียกชัดเจนไปเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันดีกว่าว่าทำไมเราถึงเลือกซื้อที่นี่เราจะมาบอกถึงเหตุผลทุกอย่าง เดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกันนะคะทุกคนว่าเหตุผลที่เราเลือกที่นี่หรือว่าที่เราซื้อตอนอายุเท่านี้คืออะไร
บ้านนี้กี่ห้องนอนจ๊ะ
สามห้องนอนกับหนึ่งห้องอเนกประสงค์ครับก็คือห้องข้างล่างที่ทำเป็นห้องหมากับห้อง stream
ถามว่าทำไมถึงเลือกซื้อที่นี่
จริงๆไปดูหลายโครงการมากเลยแล้วก็มาเจอที่เนี่ยแหละที่นี่คือจุดเด่นของเขาคือบ้านข้างหลังของเขาจะสร้างด้วยอิฐมอญแดงเนาะ
อืม
ก็ซึ่งเดี๋ยวนี้บ้านที่สร้างด้วยอิฐมอญแดงก็ไม่ค่อยมีแล้วซึ่งแม่บอกว่าอิฐมอญแดงจะทำให้บ้านแข็งแรงใช่ไหมเธอ
อุ้ยแข็งแรงจริงด้วย
เธอหาไปเคาะมูลี่ทำไม
<laughs> คือต้องบอกว่าทาวน์โฮมที่เนี่ยที่เราเลือกอ่ะมันเป็นเพราะว่าทำเลด้วยนะคือติดถนนใหญ่แล้วก็ห่างจากแฟชั่นแค่ประมาณแบบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ขึ้นทางด่วนง่ายเป็นแหล่งของกินอีกอย่างที่ชอบคือฟังก์ชันของตัวทาวน์โฮมนะคะถ้าทุกคนสังเกตดีๆอ่ะคือเวลาเข้ามามันจะให้ความรู้สึกเหมือนเป็นบ้านเดี่ยวมากกว่าเป็นทาวน์โฮมเขาเรียกว่าเหมือนมันเป็นทาวน์โฮมที่เป็นแบบหน้ากว้างเราอ่ะได้หลังเนี้ยคือได้เป็นหลังมุมที่ทำสวนได้เราเลือกที่นี่ดีกว่า
ไม่เกิน
สาเหตุที่เลือกนี่มีฮวงจุ้ยมีอะไรด้วยไหม
ตี้เป็นคนที่เชื่อเรื่องฮวงจุ้ยมากๆแต่ว่าช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเปลี่ยนมานับถือคริสเตียนก็คือเชื่อในพระเจ้าก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องของฮวงจุ้ยเลยแต่ว่าอย่างคุณแม่เนี่ยคุณแม่เขาจะค่อนข้างแบบมีความเชื่อในเรื่องของฮวงจุ้ยอะไรเงี้ยแม่เขาก็จะบอกว่าตรงเนี้ยจริงๆอ่ะคือค่อนข้างเป็นทางสามแพร่งคือชนทางเซลล์เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วบ้านเนี้ยอยู่แล้วดีก็ดีเลยนะแล้วก็อย่างหนึ่งบ้านเนี้ยเลือกเจ้าของเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคือมีคนมาซื้อหลังเนี้ยเยอะมากแต่ว่าสุดท้ายก็คือไม่ได้บ้านหลังนี้ไปจนมาเจอเราตี้มองว่าเออถ้าเกิดบ้านอยู่แล้วดีมันก็ดีจริงๆอืมก็เลยเลือกหลังนี้เลย
ทั้งหมดเนี่ยทั้งบ้านเนี่ยลี่ได้เลือกอะไรบ้าง ทั้งบ้านเนี่ยนอกจากจ่ายเงินแล้วลี่ทำอะไรบ้าง
เออ
ซื้อทีวีซื้อตู้เย็น built-in ห้องนอนตู้เสื้อผ้า
อืม คือถามว่าทำไมถึงต้องมารีวิวช่องตี้ก็เพราะว่าเนี่ยแหละก็เพราะว่าจริงๆแล้วอะแทบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือเป็นไอเดียที่มาจากหัวของตี้
ใช่
ถามว่าทำไมถึงแบบเป็นตี้ออกไอเดียเพราะว่าหนึ่งเลยนะคือลี่อะไม่มีเวลาสองคือเขาให้สิทธิ์ในการเลือกแต่งให้ตี้แบบแต่งได้ทำงานแล้วสะดวกที่สุดถามว่าทำไมถึงทำเป็นโทนนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาถ่าย vlog ถ่ายรีวิวอะไรอย่างเงี้ยมันจะให้ความรู้สึกเหมือนเป็นคาเฟ่เป็น feel บ้านที่อบอุ่น
เบ็ดเสร็จทั้งหมดเลยใช้เงินไปเท่าไหร่
ถ้ารวมราคาบ้านเข้าไปด้วยก็ไม่เกินห้าล้านนะเราไม่ได้แต่งแบบ built-in ส่วนใหญ่ก็ซื้อเฟอร์มามาติดตั้งเองเนาะ
ใช่อะไรที่มันพอจะแบบประหยัดได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ประหยัดนะคะความโชคดีของเราคือเรามี
ใช่
connection ค่อนข้างเยอะ connection ตรงเนี้ยคือช่วยลดราคาของหลายๆอย่างได้เยอะมากซึ่งตี้แบบ happy มากๆอย่างผ้าม่านพื้นแม้แต่โซฟาเองก็เหมือนกันจริงๆแบบตี้ happy กับโซฟามากๆทางร้านน่ะส่งมาให้รีวิวซึ่งเราได้เป็นส่วนลดมันก็เลยทำให้แบบค่าของแต่ละอย่างค่อนข้างเบาลงได้ของที่แบบคุณภาพมากๆทำไมเธอถึงเลือกซื้อบ้านตอนอายุเท่านี้วะแบบตอนเนี้ยทำไมต้องเป็นตอนเนี้ย
รู้สึกว่าตัวเองพร้อมและก็ทำงานเก็บตังค์มาก็หลายปีอยู่เพราะว่าการซื้อบ้านก็ทำให้ตัวเองแบบมีแรงใจในการ
เออแรงขับเคลื่อนอะไร
เออแรงขับเคลื่อนในการทำงานต่อด้วยหาหาเงินมาใช้หนี้เนาะ
จริงๆนางตั้งโกไว้นะว่านางจะแบบว่าปิดบ้านให้ได้ในปีนี้
ใช่แต่ยากมากนะ
สบาย
<laughs> สบายนะ
คร่าวๆนะคะ บ้านก็ประมาณนี้นะคะ ซึ่งอนาคตเนี่ยจะมีการต่อเติมหรือมีของอะไรเพิ่มเข้ามา ก็ถ้ามีโอกาสเราก็จะถ่ายให้ดูอีก ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะคะ ส่วนใครที่อยากรู้ว่า เอ้ย พิกัดของของชิ้นนั้นชิ้นนี้คืออะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ก็ได้หรือไม่ก็ทัก ไอ จีตี้มานะคะเดี๋ยวตี้ไปตอบ
เดี๋ยวมาตอบเนาะ
แล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากติดตามช่องทางเราสองคนนะคะ natty ห้า จี นะคะ Facebook Facebook ไอ
ห้าจีครับ
จี นะคะ TikTok Twitter นะคะ
<laughs> โอเค
ก็เป็น natty ห้า จี นะคะ ส่วนของเธอก็คือ
โอ้ไฟครับ <laughs>
ติดตาม YouTube ที่ไม่ได้ทำด้วย จะบอกว่าคลิปหน้าเนี่ย เราจะมีอะไรที่เราไม่เคยทำกันมาก่อนมาทำให้ทุกคนดูวันนี้
คลิปหน้าคืออะไร
คลิปหน้าไงแหมอะ
อ๋อโอเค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 
เออ
มีช่องทางอะไรไหมเราอะมีช่องทางอะไรบ้างล่ะ
ช่องทางของคุกกี้นะคะ คือ cookie the frenchie underscore th ค่ะ ก็อย่าลืมไป follow ไอ จี น้องด้วย วันนี้เราสองคนไปแล้วนะคะ บ๊ายบา
<laughs>
ย
บ๊ายบาย
ไม่มีขนมอ่ะ